ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่องของ FERBERRY นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ เป็น Minecraft Survival นะคะ ในเวอร์ชัน 1.16.5 นั่นเองนะคะทุกคน ก็ทุกคนอย่าเพิ่งแปลกใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพราะว่าคือเราเป็นภูมิแพ้เราจะมาทำเป็นคอนเทนต์นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับ Survival ก็คือเขาเรียกว่าเธอทำอะไร
<chuckles>
นั่นแหละใช่แล้วทีนี้ก็ประมาณนี้แหละก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FERBERRY นั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคนจริงๆเราจะใส่แมสก็ประมาณไม่กี่
อืม
EP หรอกที่เหลือก็ไม่ใส่มั้ง
ทุกคนจำไว้นะครับ
ไม่ต้องจำไม่เดี๋ยวครับโตครับ
เขาครับแล้วเขาครับแล้ว
อ่ะเหรอที่ไหน
ใช่
เนี่ยอุ้ยแถวนี้อุดมสมบูรณ์แกเหมาะกับการเอ้ยมีแกะมีแกะมีแกะฆ่าแกะเลยไหม
เดี๋ยวพึ่งดิ
อ๋อโอเคเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ดีใช่ไหม
ใช่
นี่อยากให้เห็น
<chuckles>
<laughs> อยากให้เห็นว่าฆ่า
<chuckles>
อยากให้รู้นะลูก
แล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
เขาไม่เห็นชื่อหนูแย่ละ
จริงเหรอ
เซิร์ฟกำลังจะระเบิดนับสามี
เด๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวก่อนอันยองอันยองโอ้ยตีทำไมเขายังไม่ได้ตีเธอเลย
เฮ้ย ก็แย่แล้ว
<laughs> เขายังไม่ได้ตีเธอเลยนะ
<chuckles> ใช่หรอ
ใช่ยังไม่ได้ตีเลย
เขาเรียกว่าการแย่งของ
โอเคฝากกดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> เฮ้ยอุ้ยแกที่นี่มันอุดมสมบูรณ์มากแกดูดิแกดูน้ำดิแกนะ
สมดมอุดูล
อุดมสมบูรณ์ฮัลโหลอะไรผสมตนอุบุญ
สมดมอุดูล
คืออะไร
ไม่รู้
นั่นสิแกแต่มันมืดมากเลยนะ
เนี่ย
แกเจอฐานยัง
ไม่เจอเลยฝนตกละ
นั่นสิ ฝนตกเหรอไปเอาตัวคราฟลงมาไปแล้วเราจะมาอยู่ในถ้ำกันเฮ้ยไปตัดไม้มาเยอะๆก็ดีนะฝากตัดไม้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ยังไม่พูดเลย
<laughs>
โต๊ะค้าไปนี่นะ
อยู่ไหน
อยู่ในใจคุณ
เฮ้ยโต๊ะคราฟเนี่ยนะอยู่ในใจ
เฮ้ย ใช่ฉะนั้นเราก็ต้องทำเตาเผาแล้วก็เอาไม้ไปเผาก่อน
เหรอ ใช่ใช่ใช่กำลังจะทำฮัลโหลเฮ้ยเรารู้ใจ
รู้ใจแล้ว
เนี่ยเขากำลังจะทำพอดีคือเขากำลังจะบอกว่าเขาจะทำเตาเผาว่าจะเอาไปเผาไม้
<chuckles>
เผาถ่านพูดผิด
เผากระดูก
เผาถ่านดีเผาทำไมกระดูก
เผาเป็นอันนี้ไง
เผาเป็นอะไร
อันนี้ไง
อะไรอ่ะ
อันนี้ไง
นี่หยัง
อันนี้แหละใช่ นั่นแหละ
นั่นแหละต่อมาไปกี่อัน
ตัดมา
ต่อมา
26อัน
โอเคเก็บไว้เก็บไว้นะลูก
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ What is a ได้คะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะมาเดี๋ยวเจ้ขุดให้ฉันเป็นเจ้ตอนไหนวะ
ก็ไม่เห็นเจอเลยเลย
นั่นสิ
แล้วขุดลงมาทำไม
นั่นสิ
น่าติดคำคำหนึ่งละ
เดี๋ยวนะ เราอยู่ไป33จริงๆมันควรอยู่ข้างบนนะฐานอะ มันต้องเจอดิจริงๆนะเขาว่าเขาเจออะไร
เจออะไร
นั่นสิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อะไร
หนูไม่เก่งเลยไม่มีความสามารถในการหาเหมืองแบบเขาเขาเจอเลวีนละเขาเจอเลวีนเจอเหล็กเจอถ่านเจอทุกอย่างละ
อ๋อเห็นแล้วเห็น เจอเหรอไหน
ใช่
ไหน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 
นี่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 
ไหน ไหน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 ทุกคนถ้าเสียงมันดังเอ้ยเดินผิดถ้าเสียงเอ้าตรงไหนวะ
นี่
อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอ้
เจอเลวีน
เธอลิฟต์มันลาวาปะ
ฮะ
มันลาวาไม่ใช่
นี่ไง
เลวีนคืออะไร
เลวีนก็คือเหว
อ๋อหิว
อันนี้แหละเขาเรียกว่าเหว
อ๋อหิว
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ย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 ฮึบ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 
ฉันลงเพื่อที่จะไปขุดเหล็กเว้ยแล้วทีนี้ฉันก็ตกลาวา
<laughs>
น่านะแกขุดไปอ่ะ
ยังไม่ขูด
แกขุด
ในละขาน
ไม่เห็นไงก็ไม่เห็นเหล็กแล้วก็คือหลักฐานว่าแกขุดไปเหล็กมันจะหายไปในพริบตาไม่ได้นะเว้ยฮัลโหล
<laughs>
แกโดฉันไป
ไม่ได้เอาไป
แกโดฉันไป
ไม่ได้เอาไปเนี่ยให้หนูดูในเตาเผาเลยเนี่ย
โอเค
<laughs>
โอเคไม่ได้ไปแค่เอามาแบ่งปันไง
ใช่นี่แหละที่เหลือให้หนูเลย
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
เยี่ยมมาก
<laughs> พูดอะไรเนี่ย
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เธอเขาจริงๆเธอมาดูเขา
เขาชอบ หืม
คือเธอจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เหรอ เธอจะปล่อยให้ลาวามันไหลเหรอ
ก็ใช่ไง ก็ใช่มันก็จะได้เราจะได้ตักลาวาได้ไง
เออว่ะ
ได้มีลาวาไปใช้ไง
เฮ้ยไม่เป็นไรลาวามีเยอะโอ้ ไม่เป็นไรลาวามีเยอะ
ไม่ดี
ทำไม
เราต้องไปหาอาหารแล้วจริงๆอะไรแตก
อ่ะเธอมันแตก คามือเลยเธอ
<laughs> หนูพูดเดี๋ยว
มันคือ pickaxe มันขุดอยู่ดีๆแล้วมันก็แตกไง เธอคิดอะไรเนี่ย
หนูพูดให้คิดดีไม่ได้ไงถามคนดูคนดูก็รู้
คนดูค่ะคนดูคิดยังไงบ้างล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดูเขาก็จะตอบว่าโอ้โหอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่แบบคนดูจะบอกก็แตก
<laughs> เฮ้ยเธอเขาเจ
เจอ
อหิน
หินเหล็กไฟ
หินเฉย
<laughs>
<laughs>
<laughs> มาเขาพร้อมไปบวกกับ skeleton ละ
ที่เขาไม่พร้อม
เขาพร้อมมาก
เขาไม่พร้อมมากๆ
ๆ <laughs>
เดี๋ยวนะ ทำไงดี
แต่เจ๊ชอบลืมภาษาไทยไง
อ่ะก็เอ๋ยก็ไข่ ขอไข่อยู่ในไก่
เออจบแล้วภาษาไทย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เนาะ
ใช่ไหม
เอาก็เขาถามว่าใช่ไหมแล้วแกจะมาใช่ไหมทำไม ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแกนอนอยู่ไหนวะ อ๋อ เดินโอเคเขา save แล้ว เราต้องนอน save กันนะคะทุกคนเช้าแล้ว อันนี้เช้าของจริง
แต่ตอนนี้เขาของฟูมาก
จริงโอ้โหแกเอ้ย creeper
<laughs>
แกสเกล
แป๊บนึงรอก่อนกำลังไป อุ๊ยเขียว
พี่เขียวอ่ะดิเออ แกตายไหม
เขาแข็งแกร่งพอที่จะรอดจาก creeper เพราะเขามี คอ 200ไอคิว
โล่ ข
ที่ชื่อว่าโล
อ200 ไอคิว
อืม เขาอาจจะปิงก็ได้
ใช่แกปิง
เฮ้ยขี้โกง
คิว
ขี้โกงแกวาร์ปได้ไอ้ขี้โกง
โอเคโอเค มา
<laughs>
ไม่แกฆ่าไก่ก็ได้นะ โอ้โห โอ้ยทำลายไก่
ก็ไก่เป็นของกินไง
โอ้ยแทนที่จะมาเลี้ยงใครบอกให้แกฆ่า
เฮ้ย เอ้า อะไรครับเนี่ยใช่ถึงเวลา แต่จะแกะน้อยฉันขอโทษ
โอ้สงสารแก
อ่า มาหนูจะสร้างไหนหนูเป็นคนออกแบบบ้านเลย
โอเค ไม่เธออ่ะเธอต้องช่วยเขาสร้าง เพราะเขาสร้างไม่เก่ง
หนูคิดว่าหนูสร้างเก่งคิดว่าเขาสร้างเก่งขนาดนั้นเหรอ
ไม่
ใช่
มันคือรังผึ้งหรือมันคืออะไรอ่ะ
ฟักทอง
เหรอ อ๋อคือฟักทองเดี๋ยว
อืม
เอาไปทำอะไรนะ iron
ไอรอนเกลมไง
เออ iron กดลืม <laughs> Iron Man คืออะไรวะ
อืม นั่นไง
โอเคเดี๋ยวเราดู
สร้างบ้านตรงนี้ไหม
ได้เอาที่มันใกล้ๆน้ำก็ได้เพราะว่ามันจะได้นะเนี่ยเอาตัดไม้ตรงนี้ออกเลย โอ้ยเธอโอ้โหฆ่าโอ้โหเธอ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เราไม่เคย
ไม่เหลือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยบ้านแม่มด
จริงเหรอ
วิช
วิช
ใช่เฮ้ยเรามันยังอยู่มันยังอยู่
แกงั้นเราอย่าเพิ่งไปยุ่งมันเลยค่อยค่ะ แล้วเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เราก็ขโมยของจากมันได้ไง
อ๋อ
มันอยู่อ่ะมันหืม
มัน เดี๋ยว
อย่างเงี้ยรัวเลยอะ
มันจะปายาพิษใส่เราแกอย่าเพิ่งไปแกกลับมาก่อน แกกลับมาก่อนได้ไหม แกอย่าเพิ่งไปแกกลับมา
ด้วยเขาจะตายเขาจะตายเขาจะตาย
แกโดนยาพิษเหรอ
อื้อหือ
<laughs>
มันเลี้ยงแมวแมวชื่อไทนี่
ค่อยๆตีค่อยๆตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่งั้นมันจะนี้ เธอพึ่งเขาเจอพึ่งอุ้ยพึ่งน่ารัก เธอเขาเจอพึ่งไอ้พึ่งน่ารัก เธอพึ่งมาหาเธอแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเหรอพึ่งอยู่แถวนี้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ต่อ
ใช่เหรอ
เอ้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเธอตายยัง
มันตอดยังไม่ตาย เห็นไหม
ไม่วิชนะ
เราต้องบู๊กับวิชก่อนเนี่ย
โอเค
แย่จริงแย่จังกระมังกังขัง
อ่ะ
ปิ๊บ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 
เอาพื้นที่ตรงนี้ในการสร้างบ้าน
ได้เลยงั้นเราก็ต้องเคลียร์
แกก็เอาขนแกะแกทำขนแกะแล้วก็มีเหล็กเหลือปะ เอามาทำเป็นใบไม้ถ้าจะทำอะไรเนี่ยมาเดี๋ยวเขาเอาไม้เขาเดี๋ยวเขาทำให้ ฟิวฟิวเดอะซัน
อ่า
<laughs>
อ๋อพูดไปทั่ว เราสร้างบ้านยังไงเขาสร้างก็เป็น
ไม่แกเราต้องช่วยกันไงช่วยกันคิดไง
เชื่อกันดู YouTube
ช่วยกันดูไม่สร้างในแบบของเราดิฮัลโหล
อ๋อโอเคโอเคโอเค นั่นสิ
นั่นสิ
ปริศนาขั้นสอง
อืม
<laughs> หนูจะเอาแบบไหนอ่ะ
แบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยได้อะไรที่มันมีที่อยู่
สี่เหลี่ยม
เออเต็มที่
<laughs>
ปึ๊บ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  โอเค เยี่ยม ประมาณนี้ แล้วก็ เราจะทำบ้านแบบไหนกัน
อย่างแรกที่เราทำก็คือตัดต้นไม้เคลียร์ให้หมด
ใช่จะเอาประมาณนี้พอไหมหรือมันต้องเคลียร์อีกเหรอ เราจมน้ำจมน้ำ
ว่าแต่เราเอาดินมาจากไหนกันเยอะจังเลย
อ่ะขุดเอ๊ะเออขุดมาดิ ถามแปลกเออคือไม่ได้คือไม่ได้
หนูก็ว่าเอา หนูก็ติดอยู่ตรงนั้นเป็นบางวนไง
ว้าวอันนั้นชื่อเพลง
อ้าวเหรอ
<laughs> เออ ฮะ เธอจะปักไปทำไม
เขาไม่ได้ปากตรงนั้นหนูถืออ่ะ
เออเขาปักเองเขาปักเองไงเขาปัก
<laughs> เฮ้ย
อ่ะโอ๊ยมันจะมืดแล้วอ่ะ
ได้เวลาสร้างบ้านอะไรไง
โอเคมา เอาเป็นบ้านแบบคร่าวๆอะเนาะ
เอาแบบพออยู่ก่อน ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เดี๋ยวก็
หนึ่งสอง
ทำเลย
สามสี่ห้า ปึ๊บ ปึ๊บ ฮะ
เออเดี๋ยวคร่าวๆคร่าวๆจริง
โอเคนอนนอน <laughs>
ๆไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่พี่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยสร้างเพิ่มไง <laughs> เดี๋ยวค่อยอะไรเพิ่มเอาประมาณนี้ไปก่อน
<chuckles>
โอเค ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างต่อ
อืม อันนึงเดี๋ยวทำเตาเผาเป็นอนุสาวรีย์อันสุดท้ายก่อน
<laughs> เต็มที่
มา โอเค
โอเคนะคะทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง FERBERRY ให้ด้วยนะคะทุกคนไลค์เราไปเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอะไรนะ
ครับอย่าลืมกดนะครับ สวัสดีครับ
ใช่ก็เดี๋ยว
เจอกันครับผม
เจอกันค่ะทุกคน โอเคบ๊ายบายทำไม่ได้
<chuckles>